พี่เอาใหญ่กว่านี้ใช่ไหม
ค่ะ
แต่ไม่กรอบ แต่ถือว่าหวานมันได้หรอก
จะถ่ายไงให้เขาเห็น
อืม
อืมน่ากินมาก กินเลย เต็มสองมือสองไม้ไปหมดละ คุ้มค่ากับอากาศร้อน
ร้อนยังไม่พอ นี่
มามา ทำไมล่ะ ไม่ชอบแหละแต่ก่อนเรากินอยู่นะ <laughs> อืมเพื่อไม่เข้าใจอ่ะ สุดแล้ว ที่สุดแล้ว
เพื่อนไม่เข้าใจหนูเพื่อนเกลียด
เพื่อไม่เข้าใจ
ใส่กว่า สวยกว่าแต่หนู แต่เราต้องใส่ทางเต็มนิดหนึ่ง ไม่หยุด
อ๋อแก้วพี่เฟยเหรอ
อืม มันเป็นนี่วิพากษ์วิจารณ์ อยากเล่นน้ำเปล่า ไม่มีน้ำกิน
นะกินให้หมดก่อน
ไม่หวาน
เนี่ยกอกเนี่ยกอกเลย
ไม่เย็น บอกไปว่าเป็นน้ำร้อนไม่เอาที่แบบ
อืม
อื ใช้ได้พี่ฝนโอเค
เอาเอาเร็ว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 
ฉันเอาแค่อีก
อันนี้ด้วยนี้ด้วยนี่ นี่ด้วยก็
เอาที่เหลือแกเลยกลับคืนของพี่ด้วย
นี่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 พี่กล้วย ถ้าพี่กล้วยเกรงใจพี่กล้วยก็เอาไปเอ็ก
ไม่เอา ไม่ฝนเรากลับไปกินที่บ้านต่อ
หนูกินที่นี่หมดเลย หนูไม่เอากลับแล้ว
แกจะไม่ร้อนใช่ไหม
ไม่หรอก กลับเอา
พรุ่งนี้อยู่ไหน
กินที่บ้านหมดเลย กินที่นี่ให้หมดเลย
ไปเลยเปลี่ยน ไม่ทำอวนด้วยไม่ทำ
หนูไม่ทำ
แกจะไปนอน
อืมผมก็นอน
พรุ่งนี้มา
ไม่
ไม่มาหรอ
วันอาทิตย์วันเดียว
ทำโอ
อืม
ทำการหยุด นอนอีกวัน พี่นัทบอกว่า
อื ม
ทำไมไม่ทำโอ้ร้อนไม่ไหว ร้อน ฝนพอแล้วนะแค่นี้เอาเลิกนะ
จริงอ่ะ
อืม
ไม่ต้องเกรงใจนะพี่กล้วย
ไม่เกรงใจ
กินนี่
ถึงแล้ว เอา เอาถุงใส่ปะ
อืม
ไปจะกินของที่หมดเลย
ใช่มันกินหมดเหรอ
อืมเชื่อเอาน้ำไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร หากินเองไม่เป็นไร
น้ำได้อยู่ ถือว่าโอเค ในราคาสามร้อย
อืมใช่ผมก็คิดว่าคุ้มอยู่
เพราะว่าลักษณะที่พี่บอกมันเหมือนทุเรียนโมเกะ มีทุเรียนแตก ร้อยหกสิบล้านร้อย ได้กินแล้วอุ้ยไม่ถ่ายรูปเลย
อ้าว
ไม่เอาพี่ฝน
<laughs> เดี๋ยวส่งให้ก็ได้นะพี่กล้วยมีอยู่
ส่งชิ้นสุดท้ายเหรอ โอ้ยไม่ก็
อืมส่งเข้าไป
ใหญ่จังนะ
อืม
เนี่ย